สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Beeline Moto Thailand นะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้ของเพิ่งถึงเมื่อวานเลยครับ ก็เปิดกล่องมาเราเจอตัวนำทางนะครับ สิ่งที่เราทำคือเราหมุนปุ๊บแล้วมันก็จะหลุดออกมา นี่ โอเค แล้วเราก็จะเห็นอันนี้ซึ่งเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ เราดึงอันนี้ออกมาปึ๊ด อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต เอ่อปึ๊บเอาออกมาก่อน ในนี้ ปลายฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี นะครับ วิธีการชาร์จแบตก็คือว่าเรา เอาอันนี้ นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปในสล็อต แล้วก็หมุนกึกก็ชาร์จแบตเลย ตัวแบตเองเอ่ออยู่ได้ สามสิบ ชั่วโมง ถ้ามันอยู่ในโหมดของไฟปกติ ถ้าไฟสว่างที่เราขี่ตอนกลางวันเงี้ยครับ ก็อยู่ได้ สิบ ชั่วโมง ซึ่ง ก็พอเนาะ เอ่อในนี้ในชุดจะมี ขาจับมาให้สองแบบครับ ตัวแรกคือ sticky mount อันเนี้ยสิ่งที่เราทำคือเรา เอาด้านนี้ติดอยู่กับ พื้นผิวที่เรียบ ในกล่องจะมี เทปสองหน้าของ สาม เอ็ม นะครับ มาให้แล้วก็ไปติดในพื้นผิวที่เรียบ เนื่องจากว่าไอ้ตัว Beeline เองอะน้ำหนักมันค่อนข้างเบา ก็ปุ๊บหมุนเข้าไป เอ่อตัวยึดอีกอันนึงที่เขาให้มา ก็คือ อันนี้นะครับ อันเนี้ยเราติดไว้ที่ตุ๊กตาที่แฮนด์ก็ได้ส่วนมากเขาจะติดไว้ที่ตุ๊กตา เอ่อในชุดจะมี สายสั้น ยางสั้นและยางยาว นี่คือยางยาว จะมีมาให้สองเส้น แล้วก็ยางสั้นสองเส้นนะครับ แล้วก็ในกล่องจะมีคู่มือมาให้ Quick Start Guide ก็คือว่าพอเรามาทำอะไรบ้าง จะมีบอกว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไง การชาร์จ ชาร์จยังไง การเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธนั้นทำยังไงนะครับ ก็คือว่าขั้นตอนแรกเราต้องโหลดแอปมาก่อน แล้วเราก็ให้มันเชื่อมต่อกับบลูทูธ อันนี้มันจะบอกว่าบนหน้าจอตอนที่มัน เราใช้งานมันแล้วเนี่ย แต่ละตัวหมายความว่าอะไร ส่วนประกันนะครับ อันนี้ มาพร้อมกับประกันหนึ่งปี ซึ่ง ถ้าซื้อกับตัว Beeline Thailand เราเนี่ย ก็คือว่าการเคลมหรือว่าการประสานงานก็คือเราจะจัดการให้ลูกค้าเลยครับ